รู้ไหมครับว่าเกือบ ห้าพัน ปีแล้วนะ ที่มนุษย์เราเนี่ยให้ค่ากับโลหะสีเหลืองๆชนิดหนึ่งแบบสุดๆเลย เราใช้มันทำเครื่องประดับเป็นสัญลักษณ์ของความรวย และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ ใช้เป็นเงิน แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องเป็นทองคำ คำถามนี้เนี่ย โอ้โห มันเป็นทั้งคำถามเชิงปรัชญาแล้วก็วิทยาศาสตร์เคมีเลยนะ ที่เราจะมาหาคำตอบกันว่า เอ๊ะ ในบรรดาธาตุตั้งมาก ๆ บนโลกใบนี้ทำไมเราถึงไปจิ้มเลือกเอาเจ้าโลหะสีเหลืองอร่ามตัวนี้ มาเป็นมาตรฐานวัดค่ากันล่ะ คือย้อนกลับไปในยุคแรก ๆ ของอารยธรรมเลยนะ มนุษย์เราเนี่ยต้องการอะไรสักอย่างที่เป็นสื่อกลาง ที่แบบว่าทุกคนยอมรับ แล้วก็เชื่อถือได้ เพื่อเอาไว้เก็บความมั่งคั่ง แล้วก็ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนของกัน ลองนึกภาพตามดูสิครับ ถ้าจะเอาวัวสักตัว ต้องแบกข้าวสารไปกี่กระสอบ โห มันวุ่นวายมากเลยใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเราเลยต้องหาอะไรที่ดีกว่านั้นไงครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมทองคำถึงเป็นผู้ชนะ เราต้องไปดูกันก่อนครับว่ามีผู้ท้าชิงตัวไหนบ้างที่ตกรอบไป และทำไมพวกมันถึงไม่ผ่านเข้ารอบ ไปดูกันเลย เอาล่ะ ผู้ท้าชิงคนแรกเลยนะ ที่ดูเข้าท่ามากๆก็คือเหล็กนี่แหละครับ คือมันทั้งแข็งแกร่ง หาได้ทั่วๆไป แล้วก็มีประโยชน์เยอะแยะไปหมด ฟังดูเป็นตัวเลือกที่ดีเลยใช่ไหมครับ แต่แต่เหล็กมันดันมีจุดอ่อนที่แบบว่า ร้ายแรงสุดๆ อยู่ข้อหนึ่ง และจุดอ่อนที่ว่านั่นก็คือ สนิมครับ ถึงเหล็กมันจะทนนะ แต่มันขึ้นสนิมได้ไง มันผุมันกร่อนไปตามเวลา คิดดูสิครับ ถ้าเราเก็บความมั่งคั่งของเราไว้ในรูปของเหล็กเนี่ย ผ่านไปสักสิบยี่สิบปี อ่ะ กลายเป็นเศษสนิมไปซะแล้ว แบบนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเหล็กเนี่ยไม่ผ่านในเรื่องการเก็บรักษามูลค่าระยะยาว โอเค เหล็กตกรอบไปแล้ว แล้วถ้าไม่ใช่เหล็กล่ะ มีตัวอื่นอีกไหม อ่า ลองไปดูธาตุอีกกลุ่มหนึ่ง พวกกลุ่มแร่กัมมันตรังสี อย่างยูเรเนียม พลูโตเนียม อะไรพวกนี้ เฮ้ย ธาตุพวกนี้หายากมากๆเลยนะ ซึ่งก็น่าจะทำให้มันมีค่าสูงสิ แต่ก็นั่นแหละครับ มันมีปัญหาอีกจนได้ ถึงแร่พวกนี้จะหายากจริงๆอะนะ แต่มันไม่เสถียรครับ คือพวกแร่กัมมันตรังสีเนี่ย มันสลายตัวของมันไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาเลย พูดง่าย ๆ ก็คือมันค่อยๆ เปลี่ยนร่างไปเป็นธาตุอื่น ซึ่งโอ้โห มันขัดกับคุณสมบัติของเงินที่ดีแบบคนละเรื่องเลย ไม่มีใครอยากให้เงินที่เราเก็บไว้มันระเหยหายไปเองหรอกจริงไหมครับ เอาล่ะ ในเมื่อผู้ท้าชิงคนอื่นๆ ตกรอบไปเรียบบุตรแล้ว ก็ถึงคิวของพระเอกตัวจริงของเราสักที มาดูกันครับว่าทำไมทองคำถึงทำในสิ่งที่ธาตุอื่นทำไม่ได้ แต่ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า นิยามของเงินที่ดีจริง ๆ เนี่ยมันคืออะไร คุณสมบัติหลักๆ ของมันเลยก็คือ หนึ่ง. ต้องเสถียร สอง. ต้องคงทน และ สาม. ต้องหายาก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะรักษามูลค่าของมันเอาไว้ได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน และคุณสมบัติทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ มันนำเรามาสู่สองเสาหลักสำคัญที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีค่ามหาศาล นั่นก็คือความคงทนและความหายากจำสองคำนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ นี่คือพลังพิเศษที่ทำให้ทองคำเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสุดๆ เรามาเจาะลึกที่เสาหลักแรกกันก่อนเลย ความคงทน คือทองคำเนี่ยในทางเคมีถือว่าเป็นธาตุที่เฉื่อยมาก เฉื่อยหมายความว่าไง คือมันไม่ค่อยจะไปยุ่งกับใครครับ ไม่ทำปฏิกิริยากับอากาศ ไม่ทำกับน้ำ ไม่ขึ้นสนิม ไม่ผุกร่อน โอ้โห นี่คือจุดแข็งสุดๆ เลยนะ ลองนึกดูสิครับ ทองคำที่ขุดเจอจากยุคโรมันเมื่อพันกว่าปีก่อน มาถึงวันนี้มันก็ยังเป็นทองคำเหมือนเดิมเป๊ะๆ ไม่ได้เสื่อมสลายหายไปไหนเลย ต่อกันที่เสาหลักที่ สอง ความหายาก คือความหายากของทองคำเนี่ยนะ มันพอดีแบบน่าทึ่งมากๆเลยครับ มีคนเขาว่ากันว่า ถ้าเราเอาทองคำทั้งหมดที่เคยขุดขึ้นมาได้บนโลกใบเนี้ย มารวมกันนะ มันจะได้เป็นลูกบาศก์ขนาดแค่ประมาณ ยี่สิบสอง เมตร ซึ่งยัดลงไปในสระว่ายน้ำโอลิมปิกสระเดียวได้พอดี คิดดูสิ น้อยขนาดนั้นเลยนะ คือมันหายากพอที่จะทำให้มันมีค่า แต่ก็ไม่ได้หายากเกินไปจนหามาใช้หมุนเวียนในระบบไม่ได้ แถมปริมาณทองที่ขุดเพิ่มขึ้นมาในแต่ละปีเนี่ย มันก็ช้าๆ และพอจะคาดเดาได้ นี่แหละที่ทำให้มูลค่าของมันนิ่งเสถียรสุดๆ พอเห็นคุณสมบัติทั้งหมดที่ว่ามานี้แล้ว ก็คงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับ ที่ทำไมผู้คนถึงยกให้ทองคำเป็นอะไรที่มันพิเศษเหนือกว่าโลหะอื่น ๆ ทั้งหมด มันเลยมีคำเปรียบเทียบเท่ๆ เกิดขึ้นมาครับ บางคนถึงกับเรียกทองคำว่า เงินตราที่พระเจ้าสร้าง หรือ Money of God ซึ่งเออไม่ใช่ว่ามันตกลงมาจากสวรรค์อะไรแบบนั้นนะ แต่มันเป็นคำเปรียบเปรยเฉยๆครับ ที่จะบอกว่า เฮ้ย คุณสมบัติทางเคมีทางฟิสิกส์ของทองคำเนี่ย มัน perfect ซะจนเหมือนกับว่าถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเงินโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเลยนะ ทองคำชนะขาดลอยในการแข่งขันนี้ ก็เพราะว่า หนึ่ง. มันสมบูรณ์แบบทางเคมี ไม่ต้องกลัวสนิม ไม่ต้องกลัวผุพัง สอง. มันหายากแบบพอดีพอดี ไม่มากไม่น้อยไป และ สาม. มันเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกมาเป็นพันๆปีแล้ว นี่แหละครับ คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้เจ้าโลหะสีเหลืองอร่ามนี้ ยังคงครองใจมนุษยชาติมาได้จนถึงทุกวันนี้ แต่มันก็มีคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย เรามีสกุลเงินดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ซึ่งมันก็มีความหายาก มีความทนทานในรูปแบบของมันเองที่เป็นดิจิทัลเหมือนกัน คำถามก็คือ แล้วคุณสมบัติทางกายภาพของทองคำที่สั่งสมบารมีมา ห้าพัน ปีเนี่ย มันจะยังสำคัญอยู่อีกไหม เนี่ยแหละครับ คือคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดู